เอาครับวันคราวนี้คลิปนี้เราจะมาทางด้านข้าง ที่เห็นคือแม่น้ำเทม ด้านข้างของมหาวิทยาลัยกรีนิชหรือ Greenwich University เราจะหมุนขวาไป ตามแม่น้ำเทมเรื่อยๆนะครับ ที่เห็นโดมอยู่ไกลๆนู้น นั่นคือมิลเลนเนียมโดม นั่นแหละมิลเลนเนียมโดมสร้างเพื่อปี 2000 แล้วก็ อาคารนี้ ดูนะครับ ตึกนี้ เป็นตึกคู่ มาถึงด้านนู้นมีโดม อีกคลิปที่แล้วเราถ่ายอีกด้านหนึ่งฝั่งนู้นครับ โดมนี้จะมีนาฬิกา บอกเวลาครับ คราวนี้ก็10 นาที 4 โมงเย็น แล้วเราจะมองไปเห็นตึกขาวๆด้านหลังนั่นคือ Queen House อนุสาวรีย์อันนี้ของอะไร Prince Peter อะไร สักอย่างเลยครับผมไม่แน่ใจ แล้วเราจะมาเห็นโดมคู่ตัวนี้ นะครับ ที่เห็นนั่นคือนาฬิกาบอกทิศ เข็มทิศบอกทิศ ทิศทางลม ตอนนี้ พัดเหนือ ใต้ไปเหนือ นะครับตึก อาคารนี้เป็นอาคารคู่กัน กับอาคารที่แล้ว การสร้างแบบเดียวกันแปลนเดียวกัน หากแต่แตกต่างกันที่ดูที่ประตูนะครับ ประตู แล้วก็จั่ว นู้น ซึ่งจะผิดกับ ด้านนี้ จั่ว ยังไม่ได้มีการ จั่วนี้นะฮะไม่มีการทำประตู3 บานทำได้บานเดียว เรามองไปที่ คราวนี้เราจะมองไปที่ Queen House นะ ความกว้างของ Queen House นะจะอยู่ เท่ากับ ความกว้างของตึกสองตึกนี้ ตึกสองตึกนี้นะครับนี่ อาคารสองอาคารนี้ ดูนะครับ เราจะให้ดู เห็นไหมครับ เราจะมายืนที่ตรงเสานี้ นะครับ และด้านข้างนู้นก็ เท่ากับเสานี้ คงจะไม่มีโอกาสได้เดินไป หรือจะเดินไป ขณะนี้เขาใช้เป็น มหาวิทยาลัยกรีนิช ซึ่งก่อนหน้านั้นสร้างใหม่ๆ สร้างครั้งแรกเลยเมื่อคริสตศตวรรษที่ 149 90 กว่าเนี่ยทำเป็นโรงพยาบาล เพื่อรักษาทหาร ที่ไปรบ แล้ว ก็ย้ายมาเป็นของกองทัพเรือ แล้วก็เปลี่ยนมือมาเป็นของมหาวิทยาลัย กรีนิช เมื่อสักเกือบ 30 ปีแล้ว แล้วกลับมาดูอีกด้านข้างหนึ่งของตึกสีขาวตึก Queen House นะ ผนังตึกเท่ากับ เสาคือเสาไฟฟ้าตัวนี้เลย ครับวันนี้พอเท่านี้ก่อน เพราะจะต้องรีบกลับบ้าน